สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับผมใหม่ Carzanova ทางช่อง Carzanova Channel เว็บซ่าเรื่องยานยนต์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับ CityCar ตัวใหม่ ซึ่งกำลังเป็นที่น่าสนใจตอนนี้ นั่นก็คือเจ้า All New Nissan Almera ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่หมด ทั้งในเรื่องรูปร่างหน้าตา ภายในห้องโดยสาร เครื่องยนต์ใหม่ขนาดความจุ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร Turbo ที่เป็นจุดไฮไลท์ รวมถึงฟีเจอร์ระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยหลายรายการ โดยในการทดสอบครั้งนี้ ผมจะได้ขับเจ้า All New Nissan Almera ในรุ่น วี ที Turbo ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ด้านรูปลักษณ์ภายนอก Almera ใหม่ได้เปลี่ยนหน้าตาไปจาก Almera ตัวเดิมค่อนข้างชัดเจน แม้บางจุดจะดูคล้ายคลึงกับสมาชิกรุ่นอื่นๆในตระกูลที่เคยเห็นกันมาบ้างแล้ว แต่ถ้าเทียบกับตัวเดิมต้องขอบอกเลยว่าพลิกโฉมไปเลยทีเดียว โดย Almera ตัวใหม่นี้ภายนอกมีความสวยงามลงตัวดีสำหรับมิติตัวถังของ Almera สองพันยี่สิบ มีความยาว สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถจากพื้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งหากเทียบกับ Almera จากรุ่นก่อนหน้า จะมีความยาวขึ้น เจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้างขึ้น สี่สิบห้า มิลลิเมตร เตี้ยลง สี่สิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ยาวมากขึ้น ยี่สิบ มิลลิเมตร ส่งผลให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารได้ความกว้างขวาง และนั่งได้อย่างสบาย เพราะได้พื้นที่วางขาที่ยาวขึ้น เรื่องการดีไซน์ เริ่มที่กระจังหน้าเป็นแบบ V-Motion ซึ่งรับกับไฟหน้าทรงบูมเมอแรงแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นกัน แต่น่าเสียดายที่ไม่มี Daytime Running Light มาให้ กระจกไฟฟ้าด้านข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบฝัง สามารถปรับและพับได้ด้วยไฟฟ้า ส่วนด้านท้ายได้ไฟท้ายบูมเมอแรงแบบ แอล อี ดี ที่ใช้มากันตั้งแต่ซิลฟี่ แต่มีการปรับโทนสีให้เข้ม และดวงไฟที่ดูทันสมัยขึ้น ดูสวยเท่แบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม ส่วนหลังคาออกแบบให้ดูสปอร์ตลาดเตี้ยลงกว่ารุ่นเดิม แต่มีการเสริมในส่วนของเสา C ที่ถูกออกแบบให้กลมกลืนแบบ Kick Up C Pillar ด้วยแถบสีดำ เป็นดีไซน์ที่เรียกว่า floating roof หรือหลังคาที่ถูกออกแบบให้เหมือนลอยยกอยู่ ถ้ามองจากด้านหลัง ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดได้ด้วยการกดปุ่ม Smart Key คาไว้ สอง วินาที หรือใช้คันโยกจากในรถ หรือจะเปิดจากสวิตช์ที่ฝาท้ายเลยก็ได้ จะพบห้องเก็บสัมภาระด้านหลังที่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ถึง สาม ใบได้อย่างสบาย ส่วนความหล่อของรองเท้าคู่ใหม่ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วที่มาพร้อมกับยาง หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ดูแล้วสมส่วน และเหมาะกำลังดีกับขนาดตัวรถ แต่อาจจะสู้เจ้าอื่นๆไม่ได้ ที่ขยับขึ้นไปใช้ขอบ สิบหก กันแล้ว ภายในห้องโดยสารของ Almera ใหม่ได้รับการออกแบบใหม่ดูทันสมัยขึ้น แถมยังคงให้ความกว้างขวางและให้ความสะดวกสบาย โดยห้องโดยสารภายในใช้โทนสีดำที่คอนโซลหน้ามีการเล่นวัสดุนุ่มสีขาวอมครีม มาแซมเป็นแผงยาวจากซ้ายจรดขวา รองรับพื้นที่ติดตั้งจอกลางได้อย่างเหมาะเจาะ ช่วยให้ดูไม่น่าเบื่อ แต่เรื่องวัสดุเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องติกันหน่อย เพราะ Almera ใหม่ใช้วัสดุที่ดูแล้วไม่ได้ให้ความหรูหรา ซึ่งหากเทียบกับคู่แข่ง นิสสันอาจไม่ได้เน้นเพื่อต้องการลดต้นทุน ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าไม่มีระบบปรับด้วยไฟฟ้า แต่ใช้การปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยก้านโยกด้านข้าง ตำแหน่งของเข็มขัดนิรภัยปรับระดับสูงต่ำไม่ได้ ตัวเบาะให้ความสบายพอสมควร แต่ที่มันขัดกับความที่ต้องการให้ห้องโดยสารดูกว้างขวาง คือความคับแคบในส่วนที่วางขาเบาะที่นั่งคนขับ มีแผ่นกั้นหัวเข่าโดนเกียร์ที่สูงเกินไปจนเบียดเข่าซ้ายคนขับ ในขณะที่แผงกระจกไฟฟ้าที่ยาวและหนา ก็เบียดเข่าขวาเข้ามาอีก เบาะนั่งด้านหลังมีการขยายความกว้างของ bench หรือชิ้นเบาะรองนั่ง โดยเพิ่มจาก หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด มิลลิเมตร เป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เพื่อให้นั่งสบายขึ้น และได้พื้นที่เหนือศีรษะที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมอีก แปด มิลลิเมตร อันเป็นผลมาจากการกดเบาะต่ำลงและเอนมากขึ้น ทำให้แม้หลังคาจะเตี้ยลงแต่ก็ยังมีพื้นที่เหนือศีรษะมากกว่าเดิม ส่วนเบาะหลังมีความกว้างขวาง นั่งสบาย เพราะสามารถวางขาได้สบาย แต่น่าเสียดายที่พนักพิงศีรษะในส่วนเบาะที่นั่งตอนหลังเป็นแบบตายตัว ไม่สามารถปรับระดับได้ ทั้งยังขาดในส่วนของที่วางแขนตรงกลาง ที่ช่องแอร์ใช้วัสดุสีดำ piano black ตัดกับสีเงิน และอุปกรณ์ภายในสีดำถูกจัดวางแบบเรียบง่าย สะดวกในการใช้งาน ปลอดภัยจากการใช้งานด้วยกระจกไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบด้านคนขับ มีช่องเก็บเอกสารหลังเบาะผู้โดยสารตอนหน้า พนักพิงศีรษะสำหรับเบาะหน้าและเบาะหลัง ไฟอ่านแผนที่ ไฟห้องโดยสาร ไฟห้องเก็บสัมภาระ ที่วางแก้วด้านหน้าสองตำแหน่ง ช่องใส่ขวดน้ำที่แผงประตูทั้งสี่ กล่องเก็บของด้านหน้า มือจับด้านในสามตำแหน่ง สำหรับในส่วนคอกพิทคนขับ พวงมาลัยเป็นทรง D-shape ท้ายตัด สามารถปรับระดับได้สี่ทิศทาง หุ้มด้วยหนัง มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย พร้อมรีโมทอัจฉริยะและ push start รวมไปถึงจอแสดงข้อมูลการขับขี่ผ่านมาตรวัดอนาล็อกเรืองแสง ที เอฟ ที และจอมิดตรงกลาง ที่จะเป็นหน้าจอมาตรวัดดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ถึงแม้จะดูครึ่งๆกลางๆ จะเป็นจอสีทั้งจอเลยก็ไม่ได้ แต่ในการใช้งานจริง มันอ่านค่าได้ง่าย เข็มความเร็วหรือวัดรอบ สังเกตได้ง่าย แถมยังใส่ลูกเล่นเอาไว้ล่อใจวัยรุ่น โดยการที่สามารถเลือกปรับค่าการแสดงผลที่ฝั่งจอมิด เจ็ด นิ้วได้ ทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน รอบเครื่องยนต์ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น และระบบช่วยการขับขี่ ซึ่งจัดวางในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน แต่ติดที่รูปแบบฟอนต์ตัวหนังสือภาษาไทย ที่ดูจะเชยไปหน่อย หากเปลี่ยนให้ดูวัยรุ่นอีกนิดน่าจะเข้ากับสไตล์รถได้มากกว่านี้ ถัดมาที่บริเวณกลางคอนโซลหน้า จะพบช่องแอร์ดีไซน์เรียบง่าย และหน้าจอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว ที่มาพร้อมระบบ Nissan Connect Navigation System ผ่าน Google Maps Voice Recognition รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ขับพลังเสียงผ่านลำโพง หก ตำแหน่ง พร้อม tweeter ที่ข้างประตูบริเวณเหนือคันเกียร์
ตู
มีช่องสำหรับ Power Outlet หนึ่ง ช่อง และช่อง ยู เอส บี ที่จ่ายไฟ และรับส่งข้อมูลได้ หนึ่ง ช่องสำหรับไว้เสียบกับ iPhone เพื่อต่อเข้าระบบ Nissan Connect ได้ ส่วนบริเวณที่เท้าแขนเมื่อเปิดออกจะมีช่อง ยู เอส บี อีกหนึ่งช่อง ซึ่งจ่ายไฟได้เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถรับส่งข้อมูลได้ ดังนั้นถ้าจะเล่นเพลงจาก ยู เอส บี Drive ต้องเสียบที่ช่องข้างหน้าเท่านั้น ด้านขุมพลังใช้เครื่องยนต์เบนซิน เอช อาร์ เอ ศูนย์สาม สูบ สิบสอง วาล์ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ใช้หัวฉีดธรรมดา เพราะระบบแปรผันวาล์ว วี ที ซี เฉพาะฝั่ง ไอ ดี พ่วงระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จของ BorgWarner ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรที่ สองพันสี่ร้อย รอบถึง สี่พัน รอบต่อนาที ด้วยขุมพลังตัวใหม่นี้ เพราะให้ผู้ขับขี่สามารถเรียกพลังมาใช้ได้แบบเหงื่อไม่ตกอีกต่อไป เพราะมีอัตราเร่งความเร็วสูงจากแรงบิดแบบต่อเนื่อง ให้อัตราเร่งได้ไวกว่ารุ่นเดิมมากมาย เมื่อต้องการเร่งแซงรถคันหน้า ไม่ใช่ว่ามันจะกลายเป็นรถซิ่งที่มีพละกำลังหวือหวาแบบถูกใจขาซิ่ง แต่ขอบอกว่าพละกำลังมันดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม และดูเอาเรื่องอย่างเห็นได้ชัด จนทำให้เจ้า CityCar คันนี้กลายเป็นรถที่น่าสนใจสำหรับผมขึ้นมาทันที แต่ในจุดที่ต้องปรับปรุง คงเป็นเรื่องของความสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ ที่ทางนิสสันยังปราบความพยศจากการใช้เครื่องยนต์แบบสามสูบไม่ได้ เพราะรู้สึกได้จากการใส่เกียร์ D และเหยียบเบรกค้างไว้ รถจะสั่นสะท้านไปทั้งคัน หากนิสสันสามารถปรับเซตให้ได้ความ smooth ขึ้นกว่านี้ รับรองแจ๋วแน่ๆ ส่วนการควบคุมรถ พวงมาลัยใช้ระบบ Rack and Pinion พร้อมระบบ Power ควบคุมด้วยไฟฟ้า ให้ความรู้สึกที่เบาที่ความเร็วต่ำ แต่ไม่ถึงกับเบาหวิวจนทำให้เหวอ เมื่อไต่ระดับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักพวงมาลัยสามารถปรับความหนักเบาได้ตามความเร็ว แต่พอขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ผมว่าการเซ็ตน้ำหนักพวงมาลัยดูจะยังเบาไปนิด หากเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกหน่อย จะเพิ่มความมั่นใจได้มากกว่านี้ ในเรื่องระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที ไม่มี Paddle Shift มาให้ และไม่มีฟังก์ชันเกียร์บวกลบหรือ Manual Shifting มาให้ มีแค่ปุ่มกดเข้าโหมดสปอร์ตที่บริเวณฐานเกียร์ และมีเกียร์ L เอาไว้สำหรับขับบนเส้นทางภูเขาชันเท่านั้น ส่วนความนุ่มนวลและราบเรียบในการเปลี่ยนเกียร์อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่หากถามถึงพละกำลังอาจจะยังไม่ถูกใจวัยรุ่นใจร้อนมากนัก ส่วนในเรื่องของระบบสั่นสะเทือนด้านหน้า มาพร้อมกับระบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลง โดย setup ของช่วงล่างชุดนี้ต้องบอกว่าเหมือนทางนิสสันจะเซตให้ออกไปในทางสปอร์ตหน่อย โดยถ้าถามถึงความนุ่มนวลอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ตรงนี้พอสมควร แต่นั่นก็ทำให้เราคิดว่าคงเหมาะกับช่วงที่ใช้ความเร็วสูง ซึ่งจากที่ลองใช้ความเร็ว ช่วงล่างชุดนี้ก็ยังแสดงสมรรถนะตรงนี้ออกมาได้ไม่ชัดเจน feeling ประมาณแข็งๆหน่อย แต่ถามถึงเรื่องการเกาะถนนก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนมากนัก ซึ่งโดยส่วนตัวก็ยังไม่ชอบ feeling ของช่วงล่างเซตนี้เท่าไหร่ ระบบเบรก ด้านหน้าเป็นดิสเบรกมีช่องระบายความร้อนที่ขอบจาน ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกเหมือนรุ่นที่แล้ว ซึ่งก็ไม่แปลกไปจากคู่แข่งในรถรุ่นเดียวกัน ซึ่งส่วนมากก็ยังใช้ดรัมเบรกที่ล้อหลัง ส่วนเรื่อง feeling ของการเบรก ต้องขอบอกว่าเพียงพอกับพละกำลังที่ให้มา ส่วนระบบความปลอดภัยของนิสสันอัลเมร่าใหม่ คือนิยามของความทันสมัยในรถ CityCar รุ่นใหม่ ที่สร้างความโดดเด่นและได้เปรียบคู่แข่งอยู่หลายรายการ ได้แก่ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับพร้อมผ่อนแรงอัตโนมัติทุกที่นั่ง ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรก เทคโนโลยีควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ เทคโนโลยีช่วยการทรงตัวบนทางลาดชัน จุดยึดเบาะที่นั่งสำหรับเด็ก ระบบป้องกันเด็กเปิดประตูหลังจากภายในรถ โครงสร้างเพื่อความปลอดภัยโซน body concept ไฟเบรกดวงที่ สาม กุญแจ Immobilizer สำหรับระบบความปลอดภัยนั้นอัลเมร่าใหม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานมาให้เยอะพอสมควรดังนี้ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งนอกจากทำงานตอนถอยหลังแล้ว เวลาวิ่งในซอยแคบๆ ความเร็วต่ำ สามารถกดปุ่มคาเมราเพื่อช่วยเล็งให้รถเลี้ยวพ้นจากจุดต่างๆ ก็ได้ เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง เทคโนโลยีเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน เทคโนโลยีช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ เทคโนโลยีเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ เทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังรถขณะถอย เทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา เทคโนโลยีช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนิสสันอัลเมร่าใหม่ หลังจากที่ได้ดูคลิปที่เรานำเสนอ หากท่านผู้ชมสนใจ สามารถสอบถามข้อมูลหรือขอทดลองขับได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ ส่วนราคาก็มีให้เลือกตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปจนถึงรุ่นท็อป หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับครั้งนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าเราจะมีรีวิวรถคันไหน ติดตามได้ที่นี่เลยครับ